วัสดีนะครับ YouTube อ่า section ที่สองนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับวันที่ ยี่สิบห้า ครับเดือน สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนะครับนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะนะครับนะครับ คุณลูกดวงครับอย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตก็คืออะไรรู้ไหมครับนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือสตินะครับในช่วงนี้มีโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะคุณลูกดวงนะครับอย่าล้อเล่นกับมันเลยนะครับโควิด สิบเก้า อย่างไรผมอยากให้คุณลูกดวงผ่านวิกฤตปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับนะครับยังไงก็ต้องมีสติกักตัวเองนะครับให้พ้นตามกำหนดนะครับตามมาตรฐานโลกไม่ใช่แค่มาตรฐานของรัฐบาลไทยนะครับเป็นมาตรฐานของมาตรฐานโลกนะครับอย่างไรก็อยากจะให้คุณลูกดวงนั้นผ่านวิกฤตการณ์หรือเรื่องแย่ๆตรงนี้เข้าไปได้นะครับนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคุณลูกดวงนะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะนะครับอ่ะต่อมาต่อมานะครับต่อมานะครับขอบคุณมากค่ะยินดีครับมีคำถามที่สองถามได้นะครับคำถามที่สองก็ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองชื่อเล่นชื่ออารยาเกิดวันอังคารที่สามมีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดราศีกุมปีวอกคำถามที่สองหนูจะมีแฟนดีๆเด่นๆที่เป็นคนที่รักหนูจริงจังไหมคะในอนาคตอันนี้ก็ถือว่าถามชัดเจนนะอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกดวงนะครับนะครับต่อมาคุณสุกยายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งนะครับชื่อเล่นชื่อน้องหมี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 เกิดปีสี่สี่นะครับโอ้รุ่นลูกเลยนะลูกนะครับศูนย์ยี่สิบเอ็ดศูนย์เก้าวันเกิดวันอาทิตย์โอ้โหวันอาทิตย์วันเดียวกันกับหมอเลยนะครับพรุ่งนี้จะมีเงินกินข้าวไหมครับทำไมล่ะลูกทำไมหนูขนาดนั้นล่ะลูก พรุ่งนี้จะมีเงินกินข้าวไหมเออเฮ้ยไพ่มันขึ้นเดทว่ะ หนูจ๋าทำไมหนูมีอะไรลำบากขนาดนั้นนะลูก มีอะไรที่ลำบากใจขนาดนั้นทำไมเพราะอะไรลูก เพราะอะไรนะลูกทำไมไพ่ขึ้นเดทนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คือเพราะอะไรมีเหตุผลเล่าให้เขียนพิมพ์ยาวเล่าให้หมอฟังสิลูก เฮ้ยมันจริงเหรอลูก หนูลำบากถึงขนาดไม่มีเงินกินข้าวเลยเหรอลูกเขามีหน่วยงานอะไรนะหมอภัทรจะได้อ่าลองดูว่าหนูจังหวัดดูจังหวัดไหนหมอภัทรจะได้ให้หน่วยงานอะไรไปช่วยหนูอะ คือขึ้นเดทเนี่ยมันลำบากมากนะลูกนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่าหากลางวันเนี่ยหมอภัทรเป็นคนที่เคยนะเคยตอนสมัยตอนเป็นวัยรุ่นหนีออกจากบ้านทำนู่นทำนี่ไม่ใช่หนีออกจากบ้านหรอกเราไปหางานตัวเองมีช่วงนึงที่หมอภัทรโดนโกงเงินเดือนนะโดนโกงเงินเดือนสามเดือนเขาไม่ให้หมอภัทรเลยสักบาทนะครูภัทรไม่ให้เขาไม่ให้เงินครูภัทรเลยสักบาทใช่ไหม ครูภัทรเนี่ย ยอมไปกินข้าววัดทุกวันเลยอะลูกนะแล้วหมอภัทรครูภัทรก็ไปเจอใครไหมไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเฮ้ยตอนนั้นนะตอนนั้นเขาเป็นเด็กผู้หญิงนะเว้ยเขาอายุน้อยกว่าครูภัทรด้วยนะตอนนั้นนะฮะนะแต่ตอนนี้เด็กคนนั้นแล้วนะเขาไม่เด็กคนนั้นนะเขาเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแหละนะครับฉะนั้นคนเราอย่าอาย ไม่มีอะไรเราไปช่วยล้างจานว่าล้างข้าวอะไรไปล้างจานวัดทำอะไรวัดไปเอาข้าววัดกินก่อนดีไหมลูกเฮ้ยไม่อายนะโว้ยนี่มีอายนี่กินมาแล้วนี่กินมาแล้วแล้วไอเด็กคนนั้นมันมีชื่อเสียงมาแล้วหนูมีอะไรหนูคุยยาวๆหน่อยนะมันมันจะได้รู้กันนะ นะครับ อยากรู้ตัวตนทักมาสิคะอยากทักกันยิงอยู่นะดูดวงให้หน่อยค่ะอยากดูค่ะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาสิคะนะคะนะแล้วจะดูดวงให้นะครับนะนะครับนะกดแชร์เร็วๆนะครับ นะครับ เรามาเช็คดวงกันเนาะเรามาเช็คดวงกันเนาะครับใครเหนื่อยใครท้อแท้ใครหมดกำลังใจนะครับก็ มาเช็คดวงกันเนาะนะครับนะครับ นะครับ นะครับขอเจริญรัวนะขอเจริญรัวนะครับขอเจริญรัวนะครับเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกๆคนนะครับนะครับเป็นกำลังใจให้ลูกดวงทุกๆคนนะครับนะครับหลังไมค์คิวที่สองมานะผมผมเรียงคิวให้แล้วนะครับคุณอ่าอ่าลูกดวงที่คิวที่สองนะครับหลังไมค์นะครับนะครับ อืมเข้าใจอยู่นะครับ ขอเจริญรัวนะครับดูดวงกับผมนี่ผมตอบทุกคนนะยอเป็นเพื่อนกันก่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่เสียเงินให้แพงมันดูดวงผมโคตรแม่นนะไม่ต้องไปดูคนอื่นนะครับคนอื่นจะแม่นไม่แม่นว่ากันไปแต่ผมนี่โคตรแม่นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับคนอื่นเขาแม่นของเขาเรื่องของเขาแต่ของผมนี่แม่นแน่นอนนะครับเช็คดวงกับผมแน่นอนนะครับ นะครับ อะไรอีกอะเนี่ย ส่งอีเมลไปหลายรอบแล้วนะจ๊ะ อ่ะมาต่อมาต่อนะครับมาต่อเลยกว่านะครับมามามาเขาให้ส่งอีเมลผมก็ส่งไปอีกแล้วส่งไปก็เท่านั้นนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วสองน้องแอร์นะวันศุกร์ที่สิบหกเมษายนสี่สองนะครับเขาจะดูแลเราตลอดไปไหมครับไม่อะไม่นะครับไพ่ขึ้นดาบนะไพ่ขึ้นดาบนะครับ นะครับไพ่ขึ้นดาบนะครับ ไพ่ขึ้นดาบนั้นถามว่าเขาจะดูแลเราตลอดไปเป็นไพ่ขึ้นสี่ดาบไม่ครับไม่ต้องบอกตรงๆนะครับนะครับว่าไม่ แล้วก็ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ happy เราอย่าไปคาดหวังนะสี่สอง สี่สองอายุยังไม่เยอะนะครับอายุแค่ยี่สิบต้นๆนะครับอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะไพ่มันขึ้นดาบนะดาบแปลว่าอุปสรรคขวากหนามนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนคุณหมิวนะครับพิมพ์มาใหม่นะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ความจำสั้นนะจะต้องเอาประโยคเดิมๆมาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับนะฮะนะอย่าพิมพ์มาทีละข้อๆเนาะผมผมผมเป็นคนปะทองปะทองความจำสั้นนะครับนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วครับวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบสามปีมะโรงนะครับปีมะโรงครับครับหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์ครับคำถามที่สองตามมาได้เลยนะยี่สิบสี่คือชีวิตสอง ตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะฮะชุติมนต์นะครับวันศุกร์ที่สามสิบมีนาสี่สามปีมะโรงมีโอกาสได้กลับไปคุยดีคืนดีกับแฟนเก่าไหมครับกี่ไม้เนี่ยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ มีความขัดแย้งอยู่นะครับลูกนะถามว่ามีโอกาสไปคืนดีไหมค่อนข้างที่จะลงตัวยากในเรื่องการคืนดีนะเพราะตกเก้าไม้ไม้เป็นธาตุไฟนะครับโอกาสยากอายุยังไม่เยอะเลยลูกเปิดปีสี่สอง สี่สามเนี่ยยังมีคนดีๆอีกมาเยอะนะนะฉะนั้นถ้าเราจะไปคืนดีกับแฟนเก่าเราต้องเตรียมตัวร้องไห้แงแงแงนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วคุณฟิล์มนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสี่แปดนะคนชื่อปายเขาคิดยังไงกับเราครับอืมให้ขึ้น The World ครับไม่ได้คิดจริงจังจริงใจอะไรมากมายนะครับนะวิธีการง่ายๆนะถ้าเขาจริงจังจริงใจอะไรมากมายเขาจะต้องตรงๆผมรักคุณนะผมมีทรัพย์สมบัตินะผมมีเงินห้าร้อยล้านนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะให้ขึ้น The World ต้องมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับนะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับครับขอบคุณมากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะขอบคุณมากครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับ นะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ นะครับ นะครับ งั้นผมส่งอันใหม่ไปได้ไหม เป็นอีเมลใหม่ อ่ะมาต่อมาต่อนะครับนะครับ หนูเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะเข้ามาทำงานกรุงเทพตอนนี้ไม่ได้ทำงานเหลือเงินยี่สิบบาท อ่าเป็นประจำเดือนเลยซื้อผ้าอนามัยเหลือสองบาทโทรหาแม่แล้วแต่ไม่รู้แม่จะโอนมาให้ไหมแฟนทำงานแต่เบิกเงินไม่ได้ตอนนี้เครียดมากเลยโอ้โหน่าเห็นใจนะลูก หนูเอ้ยทำไมหนูไม่กลับไปอยู่บ้านดีกว่าหนูอายุยังน้อยวัยหนูเป็นวัยเรียนนะลูกนะวัยหนูเป็นวัยเรียนนะครับ เอ่อ ถ้าไม่ไหวจริงๆต้องหาหน่วยงานช่วยแล้วหรือเปล่าลูกเอ้ยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะจริงๆแล้ววัยนี้ไม่ควรจะออกจากบ้านเป็นวัยเรียนการศึกษานะเชื่อเถอะ รักมันกินไม่ได้หรอกลูกอย่าไปหนีตามผู้ชาย กล้าท้าเลยนะครับรักมันกินไม่ได้พอสุดผลท้ายสุดก็คือครอบครัวลูกครอบครัว มันไม่แข็งแรงกันอะแล้วไปอยู่กรุงเทพตอนนี้เขาจำกัดพื้นที่จำกัดบริเวณด้วย หนูลองติดต่อหน่วยงานได้ไหมลูกมันมีหลายหน่วยงานนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกครับ คุณครู คุณอาโขมอัธยาสวัสดีครับคุณอาโขมก็เป็นในเรื่องของของจิตวิทยากับกึ่งกึ่งโหราศาสตร์ไม่ใช่หรอครับนะคุณอาโขมก็เป็นนางเอกหนังนะครับรุ่น masterpiece นะครับผมยัง ผมก็ยังชอบนะคุณอาโขมนะครับนะครับนะครับทำไมผมจะมีแฟนสักทีคุณอาโขมช่วยอวยพรให้ผมหน่อยครับรักหมารักแมวเหมือนกันเลยคุณอาโขมอัธยานะครับนะเป็นนางเอกหนังไทยนะครับเก่านะครับคุณอาโขมนะครับนะ นะแต่ถ้าถามว่าเด็กอายุน้อยๆก็คงจะเป็นรุ่น <laughs> รุ่นป้าเนาะเนาะนะ อ่าตาลค่ะแชร์แล้วยี่สิบสี่คือชีวิตนะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดปีขานโอ้ยปีขานซะด้วยลูกคนที่คบอยู่ตอนนี้เขาคิดจะทราบตัวครอบครัวไหม Queen of ครับลูก เขายังไม่ค่อยตัวเขาก็ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่อะลูกหนูหนูหนูเกิดปีสี่หนึ่งใช่ไหมหนูก็อายุยี่สิบต้นๆใช่ไหม หมอมองดูแล้วว่าดวงชะตาของหนูเนี่ยมันสามารถคบกันได้แต่หนูเหนื่อยแน่ๆนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้น Queen of Cup นะถามว่าเขาจะสร้างครอบครัวกับเขาไหมเราอ่ะเขาจะสร้างครอบครัวกับเราไหมดูสังเกตง่ายๆเลยเพราะไพ่ตัวนี้มันมาแบบ อย่างเงี้ย คือเอาอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเลยมันเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเอ่อมันมันเป็นอารมณ์ของวัยรุ่นอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ฉะนั้นน่ะสิ่งที่หมอภัทรมองดูแล้วเขายังไม่ค่อยมีศักยภาพเท่าไหร่ดูดิพอดูไพ่ต่อไปเห็นไหมเป็นไพ่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม เจ็ดไม้เจ็ดไม้ก็คือความขัดแย้งเริ่มเข้ามาแล้ววัยรุ่นแล้วก็เริ่มมีความขัดแย้งไอตอนรักกันเนี่ยอุ้ยรักกันตะมุตะมิหมอภัทรเจอมาเยอะ หมอภัทรพยายามเตือนลูกสาวอยู่ตลอดเวลาที่มันปักหมุดชื่ออารยาเนี่ยแต่นางก็ยังว่าแหละเนาะ นะ ไม่เจ็บเองก็คงไม่รู้หรอกนะหมอภัทรก็มองอนาคตถูกแหละนะครับนะขอใจรัวๆครับขอใจรัวๆนะครับนะเอาเป็นว่าหนูจะรักใครเผื่อใจตัวเองไว้เจ็บไว้อายุไว้น้อยนะครับยังมีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาคนนี้ถามว่าเราจะรักกันหรือเราจะเลิกผมแค่บอกว่าถ้าเรารักไปเผื่อใจไว้ด้วยนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คงเข้าใจความหมายอยู่เนาะเผื่อใจไว้ว่าในสิ่งบางสิ่งบางอย่างไม่ happy ไม่สนับสนุนเราให้ขับเคลื่อนไปด้วยกันเหมือนล้อที่มันมีสี่ล้อแล้วมันชำรุดนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับถามไปอีกนะคุณลูกดวงคนไม่เยอะถามได้อีกนะคำถามที่สามก็ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสามนะแชร์ออกไปก่อนนะทุกหนึ่งคำถามคือหนึ่งแชร์นะคุณลูกดวงยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสามชื่อเล่นชื่อมะตูมเกิดวันอังคารที่สามมีนาราศีกุมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีวอกหนูจะมีผัวฝรั่งที่หล่อๆไหมครับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เฉยนะแต่ไม่ต้องมาถามพิสดารอย่างนั้นก็ได้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ นะครับตาลหมอภัธณ์ตอบไปแล้วนะครับพิมพ์แล้วนะคะคนที่ชื่อเป้คิดยังไงกับเราหนูคะหนูเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูไม่บอกเลยนะครับยี่สิบเก้าสิงหาสี่หกครับหนูอย่าไปคาดหวังกับคนชื่อเป้เยอะนะตกเก้าเหรียญนะเก้าเหรียญแค่ผ่านมาแล้วก็แค่ผ่านไปวิบวับวิบวับคบเป็นเพื่อนได้คบกันเป็นเพื่อนได้แต่คิดจะคบรักเป็นแฟนเหนื่อยแน่ๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับน้องพิมพ์คนสวยลูกพิมพ์คนสวยนะลูกหนูเกิดปีสี่หกใช่ไหมก็อายุประมาณสิบหกปีนี้ลูกเนาะสิบหก สิบเจ็ดปีนะครับสวัสดีครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีจัดเต็มจัดเต็มจัดจนกว่าคนจะหมดไปนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะครับคำถามที่หนึ่งกับยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะครับคำถามที่สองก็ ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะถามชัดเจนได้คำตอบที่ชัดเจนแน่นอนนะครับคุณลูกดวงขานะครับนะครับ นะครับเป็นกำลังใจให้คุณลูกดวงทุกคนนะครับนะครับเหนื่อยท้อแท้ อะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดถึงความพ่ายแพ้เหนื่อยก็พักนะครับในยุคนี้โควิด สิบเก้า กำลังเข้ามาคุกคามนะครับพอเข้ามาคุกคามเราต้อง ชนะใจตัวเองเราต้องทำตัวเองกักตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นภาระคนอื่นด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับต่อมานะครับต่อมามีคำถามถามมาได้อีกนะครับยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะครับชูนิตาปุดากูปุดากาอปุปะดูกานะครับปะดูกานะยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วปีมะโรงนะครับ เราเป็นแฟนคลับกันนี่ชูนิตาทำไมเป็นแฟนคลับทำไมหนูถึงขาดคำจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทำไมหนูถึงขาดเดือนล่ะคะทำไมหนูถึงขาดเดือนละเดือนราศีของหนูล่ะคะครั้งหน้าใส่มาด้วยนะไม่งั้นเอาไม้เอาไม้มะยมตีก้นเลยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะนะความรักชีวิตคู่เขายังเสมอต้นเสมอปลายไหมคะ ไพ่ขึ้นห้าดาบครับ อนาคตได้เจอคำว่าไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายแน่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับชูนิตาจ๋านะครับได้เจอแน่นะครับคำว่าไม่เสมอต้นไม่เสมอปลายนะครับนะท่านใดที่ตกหล่นนะครับท่านใดที่ตกหล่นนะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจน คำที่สองก็ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนนะเช็คดวงส่วนตัวหลังไมค์นะมีค่าใช้จ่ายตอนนี้จัดโปรพิเศษนะไพ่สามเดือนนะครับไพ่สามเดือนสุดแม่นยำนะจากสองร้อยเก้าสิบเก้าบาททำบุญตามศรัทธาพร้อมกับสี่คำถามนะจ๊ะยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วฟิล์มนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสี่แปดปีละกาคนที่ชื่อปายคิดยังไงกับเราครับหมอหมอหมอครับตอบไปแล้วนะน้องฟิล์มเนาะ มันมันไม่ไม่แม่นมันไม่มั่นคงเลยมันไม่แม่แน่นอนเลยนะครับไม่แน่นอนอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หนูรักไปหนูจะเหนื่อยหนูตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาดีกว่าช่วงนี้หนูก็เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านอ่าอ่ มองอะไรที่มันสร้างอนาคตได้หรือหา YouTube ที่มันสร้างสรรค์ตัวเองนะลูกเนาะอย่างนี้ดีกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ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  ขอใจรัวๆนะครับขอใจรัวๆนะครับนะครับนะท่านใดตกหล่นไปมีมิวอยู่ไหมมีมิวมิวมิวอะไรแคตต้าอยู่ไหมถ้าอยู่พิมพ์มาไงยิปซีคือชีวิตเนี่ย edit แก้แก้ไขยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะเนาะครับจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะนะวันนี้ตอบเต็มนะครับเต็มเต็มท่านแชร์ไปเลยครับขออีกคนละหนึ่งแชร์ใครแชร์ขอให้ถูกหวยขอให้มีความรักที่สดชื่นอ่ะแชร์ไปแชร์ไปอีกคนละหนึ่งแชร์ปรับ Facebook ตัวเองที่สาธารณะแล้วก็แชร์ไปนะครับนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หมอภัทรนะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อนะครับนะครับ นะครับ เรามาเช็คดวงกันนะเรามาเช็คดวงกันง่ายๆนะครับมาเช็คดวงกันง่ายๆนะครับ นะครับ อ่าง่ายๆสบายๆสไตล์หมอภัทรนะครับง่ายๆสบายๆสไตล์หมอภัทรนะครับนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณลูกดวงช่วงนี้อากาศนะครับ อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ฝนตกแรงนะแต่ตกไม่ถึงห้านาทีพอตกไม่ถึงห้านาทีก็หยุดไปนะที่เมืองโคราชหมอภัทรอยู่โคราชนะครับนะครับนะครับ มีโอกาสก็ใครมาเยี่ยมเยียนโคราชก็มาเช็คดวงส่วนตัวได้นะแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้หรอกนะครับเพราะช่วงนี้เราจะเจอกับพายุ ที่ร้ายแรง <laughs> พายุโควิด สิบเก้า นะครับนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณลูกดวงทุกคนนะครับให้ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้เนาะนะครับนะครับ นะคุยกันสบายถามว่าโควิด สิบเก้า น่ากลัวไหมส่วนตัวแล้วผมบอกว่าผมไม่ได้ตื่นตูมแต่ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับเพราะทั่วโลกเสียชีวิตไปเยอะนะครับผมก็เลยอยากจะให้คุณลูกดวงนั้นอย่าไปคาดอย่าไปไว้ใจ นะกับตรงนี้เรื่องของโควิด สิบเก้า นะไม่ดีแน่ๆนะครับนะครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนะผู้คนที่เข้ามานะครับมาเช็คดวงส่วนตัวได้นะครับเช็คดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายไหมมีค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันก็เป็นการต่อยอดท่านจะได้ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับเนาะนะครับ ครับขอให้เจอรัวนะครับขอให้เจอรัวนะครับขอให้เจอรัวนะครับนะครับ ไอ้นิกมันลงยังไงไอ้นิกเนี่ยไอ้นิกคนสวยลูกน้องสาวของหมอภัธไอ้นิกนะ มันลงยังว่าไอ้นิกนะ นิกก็เป็นน้องสาวคนสวยของหมอภัธนะครับก็นางก็ เดี๋ยวจะทักนางให้นางมาเช็คดวงหน่อยนะครับ มาไม่ไม่ไม่มาลูกมามามานี่มาวันนี้มามาเอามาต่อมาต่อนะครับมาแล้วลูกสาวแมวแมวเหมียวมาแล้วนะครับนะแมวเหมียวมาแล้วนะครับ นะครับ ไหนมีใครพิมพ์ชัดเจนบ้างนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต แชร์แล้วหนึ่งนั่นคือคำถามที่หนึ่งตามด้วยที่วันเราเกิดนะผมยกตัวอย่างนะอ่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งนั่นคือคำถามที่หนึ่งชื่อเล่นชื่ออมยิ้มเกิดวันอังคารที่ สามมีนาราศีกุมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีวอกตามด้วยคำถามที่คมชัดลึกเช่นความรักช่วงนี้หนูโสดหนูจะมีคนที่ดีๆงดงามเข้ามาในชีวิตไหมหรือหนูจะมีคนที่ดีๆสายเปย์เข้ามาในชีวิตไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับถามอะไรให้ชัดเจนได้คำตอบที่ชัดเจนเนาะนะครับนะครับซันครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตให้หมอภัธด้วยนะครับตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนปูครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต ตามด้วยชื่อเล่นนะยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนแพ้ครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งนะยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ ปูนีปูนีตาหนูขาดหนูขาดเลขที่หรือเปล่าครับไม่เป็นไรครับบางคนไม่ครบไม่เป็นไรหนูอย่าลืมนะถ้าเป็นคำถามที่สองหนูต้องนะอ่าซูนิตาหนูก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วสองนะทุกครั้งนะครับถ้าเป็นคำถามที่สองนะน้องนีนะครับเกิดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด สิบสอง สามหนึ่งนะนะครับหนูเดือนสิบสองนี่ก็คือราศีธนูนะลูกนะปีมะโรงนะฮะปีนะครับปีมะโรงนะครับนะครับ ปีมะโรงนะครับปีนักษัตริย์ก็นี่แหละฮะนะที่บอกหนูปีมะโรงก็ก็ก็ปีมะโรงถ้าหนูบอกนักษัตริย์นะครับแฟนนอกใจหนูไหมอ่ะคำถามนี้หน้าไมค์หมอภัธจะไม่ตอบนะแฟนนอกใจไหมหลังไมค์หมอภัธเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อย คำถามละสามสิบเก้าบาทหน้าไมค์จะไม่ตอบพวก ที่มันเป็นหมิ่นเหม่กับศีลธรรมแฟนมีชู้ไหมแฟนนอกใจไหมแฟนหนูมีผัวใหม่ไหมอะไรงี้หน้าไมค์ไม่ตอบเลยนะครับหน้าไมค์จะไม่ตอบนะสิ่งที่ผิดศีลธรรมหน้าไมค์ตรงนี้ไม่ตอบเพราะว่าบางครั้งเพื่อนแฟนเราญาติแฟนเรามาฟังแล้วมันจะทำให้ไม่สบายใจดีไม่ดีหมอภัธทำนายผิดพลาดไปทำให้ครอบครัวแตกแยกต้องขออภัยแต่หลังไมค์นะครับคมชัดลึกนะคำถามละสามสิบเก้าบาทเองนะครับนะหรือจะดูคำถามละเก้าสิบเก้าบาทแบบหลายประเด็นก็ได้นะครับเช่นคำถามเดียวแต่หลายประเด็นนะครับต้องขออภัยคุณน้องตรงนี้จริงๆนะครับคุณน้องอะไรนะคุณน้อง นี่นะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วหนึ่งปูนะครับยี่สิบสองพฤศจิกาสองพันห้าร้อยสามสิบสามปีมะเมียนะครับหนูอย่าลืมใส่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มาด้วยนะคนที่คุยอยู่เขาคิดยังไงกับเรานะครับไพ่ขึ้นแปดดาบนะครับหนูหมอหมอบอกว่าไม่สวยงามไม่ต้องคิดอะไรมากมายหมอภัทรคิดว่าถ้าหนูคบต่อไปสิ่งที่หนูต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ในอนาคตข้างหน้าก็คือความเจ็บปวดความร้าวรานนะครับบอกเผื่อไว้เลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วนะครับยี่สิบเอ็ดมีนาสี่เก้าหนูอย่าลืมวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับปีจอ แฟนเก่าคิดถึงเราไหมคะ ไพ่ขึ้นดีวิลนะครับ หนูทิ้งไปโลดคนนี้หนูเพิ่งอายุสี่เก้าบางคนผมตอบอย่างนี้ได้เลยนะเพราะว่าอายุเขาเป็นผู้เยาว์ไงพอเป็นผู้เยาว์ตกสี่เก้าเนี่ยพอตกสี่เก้าตกสิบสาม สิบสามเนี่ยอ่าสิบสามเป็นอะไรที่เป็นเดท นะบวกอายุเนี่ยถ้ามีความรักเข้ามาคนที่เข้ามาในช่วงนี้ถ้าหนูไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของความรักยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชงผู้ชายอะไรแล้วแต่หนูมีโอกาสที่จะเสียหายเสียเนื้อเสียตัวได้เลยนะเด็กคนนี้บอกตรงนะฉะนั้นหนูต้องตัดความรักทิ้งไว้ก่อนหนูแพรหนูเอาเรื่องของการเรียนการศึกษาเอาเข้ามาเกี่ยวข้องกันดีกว่านะลูกนะถ้าถามว่าแฟนคนนี้ขึ้นไงไพ่ขึ้น Devil ครับ Devil เนี่ยถ้าไม่อยู่กับสิ่งที่เป็นสีเทากิเลสตัณหาราคะสุรายาเมาก็อยู่กับสิ่งที่เป็นการพนันขันต่อหรือยาเสพติดหรืออยู่ในสิ่งที่ไม่ดีงามแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเอาเป็นว่าอย่าไปคบเลยคบแล้วก็มีแต่ความเสียหายนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ นะครับสวัสดีครับพี่ทรงพลังนะครับผมจะรอดูหนังของพี่เรื่องใหม่ล่าสุดนะอ่าชื่ออะไรนะกับอีปอบนะที่อะไรนะ ไม่ใช่ก้องห้วยไร่อะไรมันแสดงวะ อ้าวตายผมลืมละไอ้นักร้องชื่อดังชื่ออะไรนะไอ้นักร้องลูกทุ่งที่มันมีโฆษณาในโรงหนังที่มันใส่ชุดทหารนะเวลาเราไปดูในโรงหนังอ่ะมันจะมีนักร้องที่เป็นน้องๆของก้องห้วยไร่อ่ะชื่ออะไรนะที่เป็นเกณฑ์ทหารนะที่เป็นเกณฑ์ทหารอันนั้นเป็นพระเอกนะหลวงพี่กับอีปอบจะกำลังจะเข้าแต่พอดีเจอโควิด สิบเก้า ก่อนเลยเลื่อนไปนะพอดีพี่ทรงพลังภาพยนตร์ก็เข้ามาทักทายกันเนาะก็คืออ่าผู้กำกับที่เคยกำกับหนังดังๆนะอย่างเช่นเจ็ดประจันบานพวกหนังดังหลายๆเรื่องนะเข้ามาทักทายกันนะครับแกอาจจะแวบเข้ามานะครับแวบเข้ามานะครับนะครับนะครับ นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้หมอภัทรด้วยนะครับหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์กดไลค์กดแชร์นะฮะเราคุยกันในสิ่งที่ดีงามและเป็นสาระได้ด้วยนะครับนะครับนะครับขออนุญาตลงนิดนึงนะครับนี่นะ